หมอวาด Amazing Tarot ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Pick a Card เรามาเลือกกองไพ่ตามหัวข้อ คุณเป็นผู้เลือก และสารจากฟ้าจะเป็นอย่างไร ค่อยๆตั้งใจฟังและพิจารณาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำนายดวงกันอีกแล้วนะคะ ด้วยโชคชะตาที่คุณเป็นผู้เลือกค่ะ วันนี้เรามาดูกันไหมคะว่าดวงของใครหนอจะได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการทำบุญใหญ่ ทั้งที่มีหมายกำหนดการแล้วก็ดี หรือไม่มีกำหนดการ เป็นความบังเอิญที่น่าอัศจรรย์ใจ ที่มีเกณฑ์จะได้ทำบุญใหญ่ค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าดวงของคุณนั้นจะได้พบเกณฑ์อะไร อยู่ที่โชคชะตา อยู่ที่จิตในการเลือกกองไพ่ และอยู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำทางให้คุณค่ะ เราจะสลับไพ่กันนะคะ กองไพ่นะคะไม่ต้องกังวลค่ะ กองนี้มีแต่เรื่องมงคลเท่านั้น สิ่งดีๆเท่านั้น ไม่มีเรื่องใดๆที่ทำให้หัวใจคุณต้องห่อเหี่ยวนะคะ ดังนั้นตั้งจิตอธิษฐานอย่างไม่ต้องกังวลใดๆได้เลยค่ะ เอ๊ะ ดวงของใครจะได้ทำบุญใหญ่นะคะ กองที่1ตัวแทนด้วยกิ้งก่าค่ะ กองที่2ตัวแทนด้วยปลาหมึกค่ะ กองที่3ฉลามค่ะ กองที่4หอไอเฟลค่ะ พวงกุญแจนั่นเอง กองที่5แหวน รูปตาเดียวค่ะ กองที่6ผีเสื้อค่ะ ดวงของใครมีเกณฑ์จะได้ไปทำบุญใหญ่ ให้เวลาสักชั่วครู่ ตั้งจิตอธิษฐาน อาจารย์จะนับถอยหลังแล้วนะคะ 5 4 3 2 1 ขออนุญาตทำนายค่ะ คนที่เลือกกองกิ้งก่านะคะ ดวงของคุณนั้นจะเป็นอย่างไร ดวงของคุณนั้นจะได้รับความอิสระ และมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ทำตามความฝัน บางดวงชะตาที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการได้ไป เขาเรียกว่าถ้าคุณอยากไปต่างประเทศ อยากสอบชิงทุนไปต่างประเทศ ก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ อยากเป็นนายตัวเอง อยากได้อิสระ ไม่มีกฎเกณฑ์ในเรื่องขององค์กรใดๆ ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นค่ะ คุณจะได้ทำตามฝันในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ กองต่อมาค่ะ กองปลาหมึกนะคะ ดวงของคุณนั้น คุณจะได้เป็นจิตอาสาค่ะ คุณจะได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้คนปิดทองหลังพระโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ เป็นจิตใจที่บริสุทธิ์ อยากช่วยสังคมให้ดีขึ้น อยากทำนุ เขาเรียกว่าอยากทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อยากจะไปซ่อมสร้างโรงเรียนให้กับกลุ่มเด็กที่อยู่บนดอย หรือว่าคุณจะเป็นจิตอาสาช่วยเหลือเกื้อกูลคนที่ประสบอุทกภัยค่ะ ดวงของคุณจะเป็นเกณฑ์ของดวงผู้ให้ เป็นผู้สร้าง เป็นผู้ช่วยซ่อมแซม เป็นจิตอาสานั่นเอง ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าดวงบริสุทธิ์เหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ ปลาฉลาม ดวงของคุณนั้น คุณมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการดูแลสุขภาพ นั่นหมายความว่าตัวของคุณนั้นอาจจะมีเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเอง บุคคลอันเป็นที่รักผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงคุณอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการไปบริจาคเลือด ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์ โรงพยาบาลของเขาเรียกว่าทำบุญเพื่อ ให้กับคนที่ไม่มีรายได้ เขาเรียกว่าทำบุญเป็นสาธารณประโยชน์กับโรงพยาบาล ซื้อเครื่องมือแพทย์ ซื้อยารักษาโรคแจก คุณมีเกณฑ์ที่จะทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล ยารักษาโรค หรือแม้กระทั่งทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ หรือมูลนิธิที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาแบบว่า บ้านพักคนชรา คุณมีเกณฑ์ทำบุญด้านนี้เกิดขึ้นค่ะ และคนที่เปิดไพ่ใบนี้สุขภาพร่างกายของคุณจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีค่ะ ต่อไปค่ะ กองหมายเลข4นะคะ หอไอเฟลนะ กองหมายเลข4ว่าอย่างไร ดวงของคุณนั้นนะคะ คนที่เลือกกองหมายเลข4 เอ๊ะ จะไปซ้ำเลขเดิมไหมนะ คนที่เลือกกองหมายเลข4 ดวงเกณฑ์ของคุณนั้นจะมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของการได้ไปกลับบ้าน ได้กลับบ้านไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ การกลับครั้งนี้จะเต็มไปด้วยความสุขนะคะ การกลับครั้งนี้จะเป็นไปด้วยความห่วงใยความรู้สึกที่ดี ดวงเกณฑ์ของคุณนะ จะได้รับความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย รวมถึงบางดวงเกณฑ์ที่ได้กองนี้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของความเสน่หาได้เรื่อง เรื่องของการรับมรดก การแบ่งมรดกก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นค่ะ ไปต่อที่กองหมายเลข5นะคะ เอ๊ะ เราสับไพ่นะ เพราะว่าคลิปที่แล้วถ้าทุกคนจำได้เกี่ยวกับเรื่องของการ ดูดวงกองที่ 5 เป็นกองที่เป็นคำตอบ เกมสักเกมหนึ่งไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวบางคนยังไม่ได้เล่นดูซิจะใช่กองเดิมไหมเฮ้ย กองเดิม โอเคค่ะในเมื่อเขาจะมากองเดิมหมายเลขเดิมก็แล้วแต่กองหมายเลข 5 ค่ะคนที่เลือกกองหมายเลข 5 แหวนตาเดียวนะคะ คุณ จะมีดวงเกณฑ์ได้ทำบุญใหญ่ ได้พบเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แบบคาดไม่ถึง ได้ทำบุญที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต ได้พบเจอ เขาเรียกว่า วัดที่คุณไม่เคยเจอได้ขอพรแล้วคุณจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ ได้ทำบุญใหญ่ทำบุญที่สร้างพระพุทธรูปสร้าง พระประจำที่ใหญ่มากๆหรืออาจจะมีเกณฑ์ได้เจอวัดที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน รวมถึงบุญกุศลหนุนดวงชะตาคุณเขาเรียกว่าดวงของคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้นุ่งขาวห่มขาวหรือว่าถือศีลหรือว่าได้ทำบุญอะไรก็ตามบุญเขาเรียกบุญบริสุทธิ์จะคุ้มครองคุณนะคะคนที่ได้กองนี้หมายเลข5แนะนำนะคะให้คุณ เขาเรียกว่าสวดมนต์ไหว้พระหรือถ้าใคร สามารถทานเจหรือว่าทานมังสวิรัติได้ตรงกับวันพระเดือนหนึ่งจะมี4ครั้งคุณทำได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองกายพุทธคุณ บทสวดมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะดวงของคุณจะพ้นเคราะห์ดวงของคุณจะไม่มีเสนียดจังไรใดๆเข้ามา ยุ่งกับชีวิตของคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองค่ะ ถือว่าโชคดีมากๆค่ะ ถ้าคิดอยากจะบวชก็อนุโมทนาด้วยนะคะถ้าคิดจะไปถือศีลพอดีก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ โชคดีค่ะต่อมาค่ะกองสุดท้ายใครเลือกกองผีเสื้อคะ กองหมายเลข6ดวงของคุณนะคะ เขาเรียกว่าดวงนี้จะเป็นดวงเกณฑ์ที่อาจจะมีการพบเจอ ความยุ่งยากเรื่องราวแต่ว่าคุณเป็นผู้แก้ไข คุณเป็นผู้ทรงภูมิทรงความรู้ดีไม่ดีนะคะคุณอาจจะมีความเชี่ยวชาญเกิดขึ้นพรแสวงและพรสวรรค์หรือคุณจะเรียนรู้อะไรจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จคุณเป็นผู้แก้ไขคุณเป็นผู้ปฏิบัติคุณเป็นคนแก้ปัญหาและคุณเป็นคนที่เหนือปัญหานั่นหมายความว่าคุณสามารถแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วย2มือ1สมองและ2มือค่ะจากนี้เป็นต้นไปนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเรียนรู้อะไรได้ไว มีเกณฑ์ที่สามารถที่จะทำอาชีพเสริมและสร้างรายได้ และคุณสามารถที่จะมีวิชาชีพติดตัว หรือทำอะไรที่คนอื่นทำไม่ได้ด้วยความสามารถเฉพาะตนค่ะ ดวงเกณฑ์ของคุณนะคะจะได้โชคได้ลาภได้ความได้เขาเรียกได้เงินได้ทองจากงานเสริมของคุณจากนี้ในอนาคต หาให้เจอนะคะ คุณมีความเชี่ยวชาญ มีพรสวรรค์ มีพรแสวง จากนี้ไปจะเรียนรู้อะไรได้เร็วขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้ง 6 กองหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พาคุณไปสู่จุดที่เรียกว่าความสุขและกำลังใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องอาจารย์หมอวาด Amazing Tarot Channel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีคลิปทำนายฝัน บททดสอบของแม่มด รวมถึงความลี้ลับความเชื่อต่างๆ มาเล่าสู่กันฟัง ช่องนี้ ฝากติดตามกดแจ้งเตือนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ